สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนคลับทุกๆท่าน มื้อนี้ก็มีของ มาตอนอีกแล้วก่อนล่ำทำนองกาฬสินธุ์ ไอ้กำเนิดบุญบั้งไฟเนาะหรือว่านิทานผาแดงนางไอ ให้พี่น้องฟังมื้อนี้ก็เป็นก่อนที่เจ็ด สิบก่อนพุ่นเด้พี่น้องยังอีกอยู่ เอ่อ สี่ก่อนแต่ว่าก็ฟังกันไปเรื่อยๆเอาจนว่าหอดหมองมันสุดมันจบอยู่หมองไหนพุ่นละเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ขอฝาก พี่น้องไว้ก็แล้วกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ สิได้ฟังไปเรื่อยๆ แล้วมาบัดนี้คุณแม่เอ๋ยส่วนละทางฝ่ายน้องได้รับผ้าคอยแถลง ผ้าแดงจากผ้าทิ้งสิ่งเอาบ่เนียงสั่งมากา แล้วไอ้เอ๋ยไอ้ ละคนผู้งามคือน้องสั่งมากินเกาหอกดอนเจ้าสั่งมาบ่ยานโอ้ยเมืองบ้านดอกลมหลวง แล้วพ่อผาแดงก้าวถ่วงข้างเมืองลันทลายหัก มือจับแขนเมียแพงเฝ้าแต่งของพระแม่ น้อง ไอเอ๋ยไอ อย่าลืมถือเอาของของคุณเมืองให้มันแกน อย่าลืมแหวนนอกคู่บ้านมาสวมไว้ดอกใส่เมือง แล้วฟังเมืองเด้อฟังเสียงแตกอื้อพวกมวลหมู่ชาวนี่ก่อน ชาวนครนี้ตาได้ลุ่มลงนอเป็นน้ำมาบักสามห้าน้องคันนี้ตาย ยายจากที่ โอ้ยคุณแม่มีทั้งกองคันและของโอ้ยของน้องไอสมอน บัดนี้เท้าพระแดงกระจังอ่อนที่มันก้อนสะเดอกองเอาไปน้ำไหลอันไหลแนวมันกระหนักสันตัวเนาะ ว่าเอาไปหลายปันนี้ดอกผาแดงมาทิมทะแม่ไอ้ทิมจักอันจักแนวแน่พนาเล่าว่า บัดนี้เท้าผาแดงกระจังอ่อนทิมมันก่อนสะเดอกอง คืนเอาไปน้ำเฮาย่านเมื่อยตายแล้วทาง มา ต่อจากนั้นก็เลยพานอกันดันหันหลังคืนดินถล่มขาหลังจมย้อนมันหนักหน่วยของเลยโยนทิมบ่เอาหาง แม่เอ๋ยแม่พญานาคบ่ซาเลยขุดกลวนเอา คลองไปเนาคันบาดาลในคืนแข้งนอเสียงกอง ก็เลยเป็นกุดของกุดของชัยจำไว้แม่บ้านเสียงแหว บ่อนนายพานนอปาดเนื้อคันเหลือไว้ตั้งแต่น้ำ อันมาจากไปกำบ้านมีสื่อว่าน้องแหวนนางไอโยนแหวนลงจังใส่น้ำนอเอาไว้ มาบักสามมาพายกายผู้พานไกลจากบ้านขนาง ไอ โอ้ยน้อแม่บักสามเป็นความไม่จนมันลม เกือกขี้ดิน จนว่าเป็นน้อเปียนปีนบักสามพาดจนหัวสัก ควยมันปักลงดินทางลงจนเป็นห่วย ตกข้าวสวยก็เลยเอิ้นเอาน้ำห่วยสัมภาษวาสนาขันบ่คำโอ้ยกำต้องจองขนาง แล้วคุณพ่อเอ๋ยพญานาคพามางเอาหางฟาดน้อเอาวน ส่วนว่าจอมแห้งนางในหล่นลงคันจมพื้น แล้วผาแดงยืนตะลึงเกิงสาวมือหาบ่พอไง โอ้ยคุณพ่อนาคมันปาดหางใส่ไอ้คำตายจากอ้ายมายืนให้ดอกสองหาง ต่อจากนั้นน้อแม่ป่าเลยกลับสู่ดอกผาคงคงมามีความหวังในนั่งมองคันดูน้ำโอ้น้อโฉมงามลาเมืองที่ตา ดินอารมณ์โอ้ยเด้ นัว หลอกคนฟังเอ๋ยบ้านเมืองจมอยู่ใต้น้ำย้อนกำตองได้จองนำตายไปเมิดนอดกำเมืองสาเกตบึงพลานนี่นิท่านขันจาหรือขันบามา นอฉันนั้น ย้อนเขาปั่นไม้มังสังอากะหอกดอนเหลือแต่ดอนขั้นแม่ไม้ บ่ทำลายย้อนบ่กิน แล้วอยู่ต่อมา เท้าผาแดงก็เลยใจขาดสิ้นทวินห่วงเมียหักเท้าอกหักย้อนนางตายถูกนาคทำลายน้อง ก็เลยตายสาลองงองเลยจองเว้นก่อนที่นายจากทีม ตายแล้วไปเป็นผี ละเมียงเลียเทียงคันเดชกลางนำไป ขา ถ้าลมเมือง เอ้ยนำไปขาถ้าลมเมืองเหลืองทองเอ้ย โอ้ยนาโอ้ยนางเอ้ย ละนาง ขอบบุญขอบคุณเด้อ นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าเท่าผาแดงก่อนที่ตายแล้วได้แซงเว้นเอาไว้ คันว่าตายไปแล้วสิเป็นผีคือเก่าพะนะเล่าว่ามีฤทธิเดชกล้านำฆ่าผู้คนเมืองว่าซั่นเอ่อจะแม่นเป็นกรรมเป็นเวรกันอยู่บ่เศร้าเนาะเอ่อต่อจากนั้นเล่าที่ไปเป็นอีหยังก็ให้พี่น้องถ้าฟังเบิ่งก่อนที่แปดที่เก้าก็แล้วกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อผู้ใดอยากเรียนลำนำแม่สังเวียนก็อย่าลืมโทรเข้ามาเด้อศูนย์แปดเจ็ด แปดหกสี่สองศูนย์สี่แปดเบอร์โทรศัพท์ก็ได้อ่าขอบคุญขอบคุณค่ะ